ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตู้แช่น้ำนะคะ ขนาดเล็กค่ะสำหรับวางไว้บนเคาน์เตอร์นะคะ หรือว่าวางไว้บน kiosk หรือว่าซุ้มร้านขายอาหารเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นตู้แช่มาใหม่ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราแนะนำนะคะ ตู้แช่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมีรูปแบบนะคะ การจัดวางใน kiosk ของลูกค้านะคะ หรือว่าในร้านค้าที่เป็นซุ้มเล็กๆมาฝากด้วยค่ะ เริ่มจากแนะนำสินค้าก่อนนะคะ ก็คือตู้แช่น้ำนะคะ ไซส์นี้เนี่ยก็คือจะหน้ากว้าง สี่สิบแปด เซนนะคะ แล้วก็ลึกได้จากหน้าไปหลังเนี่ย สี่สิบห้า เซน แล้วก็ความสูงแค่ แปดสิบ เซนนะคะ ตู้อันนี้เนี่ยจะมีไฟในตู้ค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะคะ ก็คือเราจะมีไฟด้านบนค่ะ แล้วก็สามารถปรับระดับความเย็นได้ เจ็ด ระดับนะคะ ยิ่งเบอร์มากก็จะยิ่งเย็นมาก แล้วก็จะมีชั้นให้ทั้งหมด สาม ชั้น ซึ่งชั้นพวกนี้เราสามารถปรับระดับได้เลยค่ะ มันจะมีร่องล็อกชั้น สมมติว่าสินค้าของลูกค้าขนาด อ่า ตรงนี้ต้องการช่องเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็สามารถปรับระดับตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจะมีชั้นวางให้ทั้งหมด สาม ชั้น แล้วก็แช่ได้ทั้งหมด สี่ ช่องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังของตู้ค่ะ ด้านหลังของตู้นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นที่เก็บคอมเพรสเซอร์ แล้วก็เป็นสายไฟนะคะ ก็คือลูกค้าจะใช้ตู้แบบนี้ได้ก็คือต้องเสียบมีปลั๊กสายไฟเดินในในร้านของลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น ตู้ใบนี้นะคะ คือจะเป็นแช่เย็น สองถึงแปด องศาสำหรับแช่เครื่องดื่มนะคะ แช่ขนมในร้านเล็กๆค่ะ ตอนนี้ก็คือมีสินค้าพร้อมส่งเลย หน้าร้านเรามีที่กรุงเทพสายสอง กรุงเทพสายสาม นนทบุรีสายพระเงิน กาญจนบุรีร้านเว้นสินเครื่องเย็นอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ หรือว่าสามารถโทรมาสั่งทางออนไลน์ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ นะคะ หรือว่าทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ตัว แอด แล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็ก M O D E R N C O O L ค่ะ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าไปดูไอเดียการจัดวางตู้แช่เคาน์เตอร์นะคะ ในร้านของลูกค้าได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ